มานั่งสมาธิกันค่ะ แล้วก็อธิษฐานจิตไปด้วยกันนะคะ เพื่อเร่งนิมิตค่ะ คลิปที่เราทำอ่ะนะคะ มันจะได้เกิดผลลัพธ์ไวๆค่ะ จะได้มีลูกค้าเนาะมาทักแชทสั่งซื้อบูชาสินค้า สั่งซื้อสินค้าที่เราขายค่ะ ทุกคนไม่ว่าทุกคนจะขายอะไรค่ะนะ ก็ให้ลองใช้คาถาปู่ท้าวเวสสุวรรณดูค่ะ ตรงไหนก็ได้ในประเทศไทยในช่อง YouTube ช่อง TikTok ค่ะ ก็ลองตั้งจิตตั้งใจค่ะอธิษฐานหรือแม้กระทั่งปางที่ครูบูชาอยู่ค่ะ จริงๆครูก็อยากจะให้คาถาท่านเหมือนกันนะอ่ะเอาคาถาไปก็แล้วกันวันนี้ค่ะนะเดี๋ยวก็นั่งสมาธิถวายท่านค่ะ เมื่อเช้าครูสวดนะโมตัสสะสามจบก็เอาสวดอีกก็ได้ค่ะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวายมาราโชชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมหาราชิกายักขะพันตาภัคภูริโตเวสสะภูสาพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ อิติปิโสภควายมาราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมหาราชิกายักขะพันตาภัคภูริโตเวสสะภูสาพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ อิติปิโสภควายมาราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมหาราชิกายักขะพันตาภัคภูริโตเวสสะภูสาพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ เรามานั่งสมาธิกันค่ะเพื่อถวายบุญให้ท่านนะคะ แล้วก็ให้ตัวเราเองด้วยค่ะ เขาเรียกว่านั่งสมาธิเพื่อเรียกทรัพย์ค่ะนะคะคอร์สเนี้ยครูก็เคยอธิษฐานไว้ในราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทเองค่ะครูก็บอกว่าถ้าวันหนึ่งนะครูหาเงินได้เต็มกำเต็มมือแล้วก็จะตั้งใจเก็บเงินไปโรงเรียนคอร์สนี้ค่ะคอร์สเรียกเรียก นั่งสมาธิเรียกทรัพย์ค่ะ บวกกับการปฏิบัติของครูไม่ว่าจะสวดมนต์เล่มไหนก็แล้วแต่นะคะแล้วครูก็ไปลงมือทำมันก็ขายดีขายหมดอยู่นะแต่ทีนี้ครูจะแบ่งปันเสมอว่าเวลาหาเงินมาได้อะต้องรักษาเงินต้องดูแลเงินที่เราหามาได้ไว้ให้ได้ค่ะ เวลามันรักษาดูแลเงินไม่ได้อะเราก็ต้องไปหามาใหม่นะคะ กว่าจะได้มาจากคนนั้นคนนี้อะก็ยากเหมือนกันเนาะอ่ะกว่าเขาจะให้เราง่ายๆทีนี้ถ้าเราทำตรงนี้ไม่ได้ก็ต้องอย่างครูก็ต้องไปทำงานแล้วล่ะแล้วก็ตั้งจิตตั้งใจว่าเงินที่ได้จากการทำงานตรงนี้ต้องทยอยใช้หนี้จนหมดจะได้ไม่ต้องไปยืมใครอีกแล้วไม่ต้องไปอยากได้อยาก